ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นการแปลงไฟล์นะคะ ก็คือการทำให้ไฟล์ Microsoft Word Microsoft Excel แล้วก็ Microsoft PowerPoint นะคะ เป็นไฟล์ pdf นะคะ ซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่ามันแก้ไขไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่หลังจากที่เราเซฟเป็น pdf แล้ว เราก็สามารถที่จะแปลงกลับมาได้อีกนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมันก็สมบูรณ์ขึ้นเยอะนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะสอนการเซฟเป็นไฟล์ pdf ก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะคะ ก็สมมุติว่าเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกเลยนะ กดบันทึกนะคะ อ่า มันก็จะขึ้นว่าตรงเนี้ยให้เซฟชื่อไฟล์อะไร ตรงนี้เราเลือกได้ค่ะทุกคน มันจะบอกให้เราเลือกไปที่ pdf มันจะบอกหลายตัวมากนะคะ จะเซฟเป็นเว็บ อ่า จะเซฟเป็นตัว document หรือว่าถ้าเราเป็นเวอร์ชันสูงๆ เราจะไปเปิดเวอร์ชันที่ เก้าสิบเจ็ดถึงสองพันสาม แล้วก็เซฟตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเซฟเป็นไฟล์ pdf แล้วกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดเซฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเลือกเป็น Desktop นะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างนะ อืม นะคะ นี่นะคะ อันนี้เราเซฟเสร็จแล้วนะคะ ไปดูกันนะคะ อ่า ดูกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นไฟล์ pdf เลยนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะ นะคะ อ่า ต่อไปมาดูไฟล์นี้บ้างนะคะ เป็น Microsoft PowerPoint นะคะ ก็ไม่ต่างกันนะคะ ก็เซฟเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เหมือนกัน เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็น pdf ไหม หรือว่าเป็น PowerPoint เนี่ย มันจะให้เลือกเซฟมากขึ้นนะคะ เช่นเป็น GIF เจ พี จี ไฟล์ พี เอ็น จี หรือว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอก็ได้นะคะ มันเป็นไฟล์วิดีโอได้ด้วยนะคะทุกคนนะคะ ส่งนะคะ แล้วก็มันจะเป็นตรงนี้นะคะ สร้างเป็นวิดีโอได้นะคะ นี่นะ ได้นะคะ ทุกคนก็ลองเซฟดูนะคะ ต่อไปไฟล์ Excel Microsoft Excel นะคะ ตรงนี้ก็เลือกได้นะคะ เหมือนกันนะคะ อ่า ก็สามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นไฟล์ไหนนะคะ เป็นไฟล์ Microsoft Excel หรือว่าจะเซฟเป็นพวกเว็บเพจหรือว่าอะไรต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ จะเซฟไปใช้ เก้าสิบเจ็ด สองพันสาม ได้หมดนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกันเลยนะคะ การใช้งานนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะกับใครหลายคนที่ต้องการแปลงไฟล์ Microsoft Word Microsoft Excel แล้วก็ Microsoft PowerPoint เป็น pdf นะคะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะสอนการแปลงไฟล์จากพวกนี้มาเป็นไฟล์แปลงไฟล์ pdf มาเป็นไฟล์ Microsoft Word หรือว่า Excel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมติดกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ